สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสงนัตตี้นะครับผม แล้วผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ ผมลงคลิป Naruto รีวิวพวกฟิกเกอร์ที่ซื้อมาจาก Masaru ในงบ 3,000 บาท แล้วผมยังขาดนี่เลยฮะ ที่ Naruto ปะทะซาสึเกะที่เป็น ลาเซนกันปะทะชิโดรินะครับ แต่ว่าผมได้ 2 ตัวนี้มาด้วยนะครับตอนนี้คลิปนี้ก็เลยจะเป็นการเทียบงานระหว่าง X อะไรวะ Effectreme กับ Combination Battle นะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าราคาต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมารับฟังคำอธิบายกัน <laughs> อ่ะ ไอสองกล่องนี้นะครับสองกล่องนี้ Effectreme นะสองกล่องนี้ผมได้มาใน Shopee ในราคาคู่ละแค่ 700 บาท คู่ละแค่ 700 บาทเท่านั้นเท่ากับตกตัวละ 350 เท่านั้น แต่ว่า Shopee ผมใส่โค้ดอะไรต่างๆ นานาด้วยนะครับผม ส่วนคู่นี้นะครับ คู่นี้1,300นะครับ คู่นี้1,300ตกตัวละ 650เป็นไง ครึ่งๆเลยไหมนี่ 650 นี่ 350เดี๋ยวมาดูเทียบงานกันว่า มันจะต่างกันแบบที่ต้อง คูณ 2 เลยหรือเปล่าแต่ผมคิดว่างานนี้สวยกว่าอยู่แล้วนะครับผม ส่วนงานนี้มันจะเป็นงานที่ combo กับ Effectreme ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ ที่ผมรีวิวไปนะครับ ที่ผมรีวิวไปคือ นี่เลยฮะ Naruto ซาสึเกะอันนี้ 2 ตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วนะ แต่ 2 ตัวนี้นะครับเพิ่งได้มานะครับ พอดีเจอใน Shopee เขาขายคู่ 700 ก็เลยแบบ เฮ้ย ราคาน่าสนก็เลยซื้อมาดีกว่านะครับ แล้วคือจะบอกว่า นี่ฮะเจ้าของเก่านะ เจ้าของเก่า อันนี้เป็นมือสองนะครับผมเป็นมือสอง เขาไปซื้อจากเซ็นทรัลมาเป็นไง1,090นะครับ ต่อกล่องนะ1,090นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ แต่ไม่ใช่สติกเกอร์แมวทองด้วย ไม่ใช่สติกเกอร์แมวด้วยนะ ผมก็งงเหมือนกันว่าสติกเกอร์อะไร ส่วน Combination นะ Combination ก็ไม่ได้ใช้สติกเกอร์แมวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของ Combination เป็นมือหนึ่งนะครับผมเป็นมือหนึ่ง นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยว มาไล่แกะทีละตัวกันก่อนเลยแล้วกัน เริ่มจากซาสึเกะ Effectreme ก่อนแล้วกันนะครับ มาครับ ซาสึเกะร่างเด็กนะครับ Effectreme มาก่อนเลยนะครับ ฉลองครบรอบ 20 ปีเนาะ Naruto นะครับ ก็ bandai Spirit นะ Made in เวียดนามนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ Made in Japan นะ ชิโดริของเขานะครับ ด้านบนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เจ้าของเก่าซื้อมาจากเซ็นทรัลเลยนะ 1,090 บาทนะ แล้วก็ขายให้ผมเหลือตัวละ 350 เองนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ combo กับซาสึเกะ ร่างวัยรุ่นนะครับผมที่เคยรีวิวไป ด้านหลังครับ ด้านหลังสวยนะ ด้านหลังถือว่าสวยนะครับผมก็ นี่เลย ด้านข้างมันสามารถนอนแล้วปะทะกับ Naruto ได้นะครับผม ด้านล่างนะฮะด้านล่างก็จะเป็นดีมทอยนะครับผู้นำเข้าอ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับโอเคครับก็แกะออกมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยแพ็คดีมากนะครับผมคือแกะซองออกมาเนี้ยบมากนะครับแกะซองก็คือเขากรีดอะกรีดซองแบบตรงเดียวเลย <laughs> แล้วก็ใส่ติดสกอตเทปอะเนียนอยู่นะครับผมถือว่าดีแพ็คดีมาก ถือว่าเก็บงานได้ดีมากๆนะครับอ่ะมาดูซาสึเกะกันนะครับนี่ฮะเนตรวงแหวนนะครับ สวยมากนะครับผมเฮ้ยผมตกใจมากเลยแบบนี่ราคา350อ่ะเนี่ย เฮ้ยมันดีมากดูดิ ดูเท้าเทล นะครับน้ำหนักก็ดีนะ น้ำหนักก็ดีนะครับนี่แยกส่วนมานะครับ ซาสึเกะนะกำลังลอยผมว่าโอ้โหแค่เห็นตาซาสึเกะเป็นเนตรวงแหวนนะแล้วก็หน้าจริงจังแบบนี้ แล้วก็ที่ติดหน้าผากรูปโคโนฮะก็สลักออกมาได้แบบ คมอ่ะ ผมว่าโอเคนะงานโอเคมากๆเลยนะครับ ถุงใส่ พวกดาวกระจายก็โอเคนะ พวกคุณในพวกดาวกระจายนะกางเกงนะครับรอยยับนะครับเสื้อรอยยับ ถือว่า ทำมาได้หน้าตาจริงจังมากนะครับแล้วก็ action นี่คือ นี่เลยเห็นไหมมันขยับได้หน่อยมันไม่แข็งขนาดนั้นนะมันไม่แข็งขนาดนั้นนะครับ นี่คือตัวต่อมาแขนนะแขนชิโดริเอฟเฟกใหญ่มากเอฟเฟกนี่น่าจะคล้ายๆกับ ตัวล่างของวัยรุ่นนะครับผม เอฟเฟกก็ค่อนข้างอลังนะครับมือเห็นมือด้านในเลยนะครับถือว่าทำดี มาก นะครับ ของไม่ค่อยมีตำหนิด้วยนะเนี่ยเก็บรักษาคุณภาพได้ดีอยู่นะครับมือข้างนึงครับ กลางมือ ลายนิ้ว ปอก ข้อมือก็ มาจากไอ้นี่นะ มาจากตัวที่รัดแขนไว้นะเท่อยู่นะ เอาเรื่องฮะแล้วก็ฐานนี่ก็ใหญ่นะครับผม <laughs> ฐานใหญ่มากแล้วก็ตรงนี้ต้องสูง ตัวเนี้ยต้องสูงเพราะว่ามันเอาไว้ combo กับ ร่างวัยรุ่นนะครับผม มันจะร่างวัยรุ่นจะยืนข้างล่างส่วนอันนี้จะยืน จะเป็นตัวที่โชว์อยู่ข้างบนนะครับแต่ว่าร่างวัยรุ่นน่ะผมเอาไปเก็บในตู้แล้วน่าจะหยิบออกมายากอยู่น่าจะเทียบกับร่างวัยรุ่นไม่ได้น่าจะเทียบกับงานพวกนี้แหละนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปประกอบกันโอ้โหฐานโคตรสูงเฮ้ยแต่ว่าผมชอบมากเลยนะ ถ้าฐานสูงเนี้ยก็คือเดี๋ยวเอาร่างพวกนั้นน่ะมาอยู่ข้างล่างก็ได้ เดี๋ยวไปจัดตู้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนี่ฮะ เท่มากเลยนะ ดูดิ แล้วแขนอีกข้างหนึ่งก็คือเอาไว้แบบ โชว์ขึ้นมาเฉยๆไม่มีเอฟเฟกต์แต่ผมว่าใส่เอฟเฟกต์สวยกว่าใส่เป็นชิโดริอย่างเงี้ยดูดิมันลอยกลางอากาศเลยอะทุกคน เดี๋ยวลองไปปะทะกับ Naruto นะครับ อันนี้มันใส่ดาวกระจายใช่ไหมเพราะว่าผมเพิ่งเห็นว่ามันมีคุณในตรงนี้ นะครับผม ก็ถือว่า เฮ้ยโอเคเลยนะเท่ากับว่าเราประกอบแค่2ส่วนนะครับก็คือทั้งตัวแล้วก็แขนนะครับเพราะว่าแขนอันนี้ก็ อาจจะไม่ได้ใช้หรอกไม่ได้ใช้เราเดี๋ยวเก็บเข้ากล่องนะครับ เดี๋ยวรอไปปะทะกัน Naruto นะครับเดี๋ยวไปต่อไปเป็นรีวิว Naruto Effectreme แล้วกันไป ต่อมาครับ Naruto นะฮะ Naruto ร่างเด็กนะครับกระสุนวงจักรปะทะซาสึเกะฉลองครบรอบ 20 ปีเหมือนกันนะครับ Make in เวียดนามเหมือนกันนะครับ Bandai Spirit นะครับ นี่เลย มาดูด้านข้างครับด้านข้างก็ combo กับ ร่างของวัยรุ่นนะครับเคยรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็มือเหมือนกันมีมือเปล่ากับมือใส่กระสุนวงจักรเดี๋ยวผมเอามาแค่มือใส่กระสุนวงจักรให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ด้านหลังเฮ้ยด้านหลังยิ้มว่ะแล้วมันยิ้มป่ะมันยิ้มจริงด้วยว่ะ ยิ้มทำไมวะ ปะทะกับซาสึเกะทำไมไม่จริงจังหน่อย <laughs> อีกงานหนึ่งน่าจริงจังนะอีกงานหนึ่งน่าจริงจังหน้านี้น่ายิ้มว่ะ โอเคอันนี้ก็นี่ combo กับซาสึเกะได้นะครับ Effectreme นะครับเซ็นทรัลราคา 1,090 บาท นะ <laughs> ครับไม่มีสติกเกอร์แมวนะเป็นสติกเกอร์อย่างนี้นะครับ สีทองเนาะ อันนี้ด้านล่างก็นำเข้าโดยดีมทอยนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาแกะกันอันนี้ให้ดูนะครับว่าเขาแพ็คดีมาขนาดไหนนะครับก็คือเขากรีดแต่ตรงเนี้ย แล้วก็แพ็คแล้วคือซองยังอยู่ในสภาพดีอยู่ด้วยนะครับผม เนี่ยผมแกะออกมาแล้วชิ้นหนึ่งนะครับเป็นชิ้น effect part ของกระสุนวงจักรนะครับเนี่ย ใส่ใจกับการแกะแล้วก็แพ็คมากๆนะครับผมชอบมากเลยนะครับก็ถือว่า ซองยังอยู่นี่ก็โอเคมากๆแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปแกะกันแกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะแยกออกมาเป็น1 2 3 4 5แล้วก็มีมือเปล่าอีก1ชิ้นนะครับ ก็จะเป็น Naruto ทั้งตัวเลยนะครับ Naruto ทั้งตัวเลยขาดแค่ตรงมือก็คือ เอฟเฟกต์ลาเซนกันนะครับกระสุนวงจักรนั่นเองนะครับก็ผ้าโพกหัวเหมือนของซาสึเกะเลยก็คือคมนะครับ ผมก็คมนะเฮ้ยผมว่างานนี้350 บาท โคตรถูกเลยนะถูกมากนะครับหน้ายิ้มนะครับ Naruto แต่ผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมคนไม่ค่อยเล่นงานนี้กันไปเล่นงานนู้นซะมากกว่าเพราะว่าหน้ามันยิ้มไง <laughs> อันนี้ข้อติอย่างเดียวเลยทำไมต้องทำหน้ายิ้มวะหน้าจริงจังแบบนั้นไม่ได้เหรอเนี่ย ดูดิหน้าจริงจังทั้งคู่นี่หน้ายิ้มแต่ก็ไม่เป็นไรได้2 feel ดีนะครับผม ก็มีซิป Naruto เนาะ ชุดนะมีชุดมีเห็นไหมมี paint ออกล้ำๆออกมาหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรผมรับได้นะครับราคาเท่านี้ยังไงก็รับได้แหละ แล้วยิ่งมือสองด้วยก็คือเจ้าของคนเก่าไม่ค่อยทำไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้นะครับก็ถือว่าเก็บดีอยู่นะครับส่วนไอ้ตรงนี้ของ Naruto สามารถขยับได้นะครับสายนี้ขยับได้โอเค รอยยับอะไรเสื้อผ้าสีสันถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ดู นี่วางคู่ในเหมือนกับซาสึเกะนะครับ ตรงนี้ดาวกระจายเนาะ แต่ตรงนี้มีสีลอกๆหน่อยแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรครับรับได้นะครับผม แต่ว่า มันน่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นะครับนี่รองเท้านะ รองเท้ามีร่องลึกเข้าไปด้วยนะมีด้านลึกเข้าไปนะครับ ถือว่างานโอเคมากๆเลยแล้วท่าคือแบบเท่มากนะครับอันนี้คือตัวนะ ต่อมามาดูเอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์มันจะเหมือนของ อันนี้เลย เหมือนของวัยรุ่นเลยนะครับตรงนี้มีกาวด้วย ใช่ไหมมีกาว เป็นรอยกาว นะครับ รอยกาวแต่ไม่แน่ใจว่า เขาเจ้าของเก่าติดมาหรือมันมีอยู่แล้วนะครับผม แต่ไม่เป็นไรผมรับได้หมด <laughs> ราคานี้ผมรับได้หมดมองไกลๆมันก็ไม่เห็นหรอกนะครับผมแล้วก็นี่อีกอันนึงเดี๋ยวไปประกอบให้หมดเลยเดี๋ยวมาดูกันโอ้โหเท่จัดนะครับยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะฐานมันสูงนะครับผมลอยกลางอากาศนะ เอาดีๆนี่คือ Model ราคา350นะครับ ดูดิเท่มากนะครับ โอ้โหแบบเอฟเฟกต์มันใหญ่ด้วยแหละนะครับแล้วท่วงท่า คือท่ามันเท่นะ ท่ามันเท่นะแต่ไม่น่ายิ้มเลยเสียดายอย่างเดียว นี่ท่านี้ก็เท่เห็นไหม โอ้มาเดี๋ยวมาปะทะกับซาสึเกะซะหน่อย นะครับคือมันสูงมากอะ มาแล้วซาสึเกะนี่ นี่ นี่ยังไง เฮ้ยยังมีพื้นที่ข้างล่าง ให้ใส่เปรียบเทียบกันได้เอาเรื่องโอเคไปต่อไปไป Combination เลยงาน Combination Battle นะครับ ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้นก่อนนะว้ามาตรงนี้ฮะมา เริ่มจากซาสึเกะก่อนนะครับ Combination Battle นะครับผมบอกเลยว่า 2 กล่องนี้หนักกว่าไอ้2กล่องข้างหลังนะครับ หนักกว่า Effectreme นะครับเพราะว่ามันมี part Effect นี้ครับนี่ไงแต่ดูหน้ากล่องก่อน Naruto นะครับ Combination Battle เป็น Bandai Spirit Make in เวียดนามเช่นกันนะครับอ๋อสติกเกอร์นี้ พอมันไม่ใช่ไทยไม่ใช่ Japan มันกลายเป็นสติกเกอร์ที่ไม่ใช่แมวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนี่เลยมันจะมี ฐานที่เป็นแบบคริสตัล นะครับผมนี่เอาไปปะทะกัน Naruto บังคับซื้อคู่แน่นอนนะครับผมบังคับซื้อคู่แน่นอนแล้วท่าอย่างเท่ หน้าจริงจังแล้วไม่มี ที่คาดผมไม่มีผ้าโพกหัวเพราะว่าจะออกจากหมู่บ้านแล้วนะครับจะไปหาโอโลแล้วนะครับผม นี่อะไรนะ JAIA นะครับผม Combination Battle นะครับข้างล่างก็จะเป็นญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ น่าจะไม่ได้มาจากไทยหรอก ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ก็ซื้อจาก Shopee เหมือนกันนะครับคู่นี้ 1,300 นะครับมาเดี๋ยวมาแกะกล่องกัน มางานนี้งานมือหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ตอนที่ผมทักถามเขาไปว่านี่เป็นมือหนึ่งมือสองจากคนขายนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าเขาคือคนที่ขาย นี่ฮะ evangelion ตัวนั้นเห็นไหมตัวใหญ่ๆอ่ะที่กำลังจะเอา dagger <laughs> ไปทุบไอยมทูตอยู่ นะครับคือเนี่ยคนขายคนเดียวกันนะครับเขาขายงาน ichibankuji ด้วยนะครับผมซื้อจากเขามาเองแล้วนี่เลยเป็นไงซาสึเกะ เขาขายคู่นะ11,000นะครับอ๋อแล้วก็หลังจากนี้เสียงน่าจะมีเสียงหน่อยๆเข้ามาไม่รู้ว่ามือถือมันตัดเสียงรบกวนได้ดีขนาดไหนข้างนอกเขามีรถแห่นะครับ <laughs> เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะแล้วมาดูกัน นะครับว่า หน้าตาจะเป็นยังไงมาครับแกะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้บอกเลยว่าเอฟเฟกต์สวยมากนะครับแล้วก็ตัวเล็กมากๆด้วยเช่นกันแต่ตัวเล็กนี่หน้าคมมากนะครับ หน้าแบบหน้าจริงจังอะหน้าแบบหน้าคมกริบเลยอะดูดิ หน้าแบบหน้าจริงจังและหน้าคมกริบนะครับผมคมกว่างาน Effectreme แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูนะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับตัวเล็กตัวเล็กเลยตัวเล็กแต่ที่หนักจริงๆมันหนักที่ฐานนะครับ หนักที่ฐานนี้โคตรหนักอันนี้หนักมาก คือ น้ำหนักคือหนักเลยอะเรียกว่าหนักเลยนะครับผม เอฟเฟกต์ ฐานนี่สวยมากนะครับเป็นคริสตัลนะ แต่ทำมาจากพลาสติกนะครับพลาสติกหลอมขึ้นมานะครับ ส่วนเอฟเฟกต์มือนะครับชิโดริก็สวยเช่นกันสวยกว่า Effectreme แน่นอนภาค Combination นะครับ Combination สวยกว่านะครับนี่เห็นปะ มือด้านหลังยังเห็นอยู่นะครับเป็นแบบชิโดริแบบ ไม่ได้คุมไปทั้งมือมือด้านหลังไม่ได้คุมนะครับ เดี๋ยวไปประกอบกันแล้วก็ไปเทียบกับงาน Effectreme เนาะว่ามันต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ นี่ฮะประกอบเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่างานตัวเตี้ยมากๆเลยครับงานเตี้ยมากนะครับงานคืองานเล็กเลยแหละ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันติดกับ ตัวเลยนะครับตัวเนี่ยฐานมันสูงแค่นิดเดียวนะครับงานก็เลยแบบต้องวางที่กล่องเลยถึงจะได้เห็นทั้งหมดนะครับผม แต่ท่าคือแบบ action คือเท่มากเลยนะเนี่ย มุมไหนก็สวยนะ มุมไหนก็สวยจริงๆนะครับผม ฐานจะมีความหนืดๆหน่อยนะครับตรงนี้ ส่วน ลืมให้ดูว่า detail มันก็โอเคมากๆเลยนะเนี่ย detail นะครับ ผมนี่ก็ สยายดีนะครับ ลงเอฟเฟกต์แบบทุกอย่างคือลงตัวนะครับ เอามายืนคู่กันเทียบกันนะครับ ตัวนี้ใหญ่กว่านะตัว Effectreme นะครับผมตัวนี้ใหญ่กว่านะครับตัวนี้ตัวเล็กกว่า แต่พอดูเทียบกับหน้ากันแล้วนะครับบอกเลยว่าตัวนี้หน้าคมกว่าเอฟเฟกต์สวยกว่านะครับแน่นอนแหละตัวนี้แพงกว่านะครับแต่ตัวเล็กกว่า ถ้าใครอยากจะซื้อเอาความคุ้มค่าเหรอ ผมว่าตัวนี้คุ้มกว่านะครับในราคาเท่านี้ได้ตัวใหญ่กว่าด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้งานคมๆพื้นที่เก็บน้อยๆสวยๆนะตัวนี้จบ แต่เก็บ2ตัวเลยก็ได้นะครับเพราะว่า มันวางด้วยกันได้ มันน่าจะวางด้วยกันได้นะ ไอตัวเนี้ย ยืนอยู่ข้างล่างตัวเนี้ยวางบนฐานนี้ชึบเนี่ย มันวางด้วยกันได้ เฮ้ยเอาเรื่องเนี่ย <laughs> ปะทะข้างบนข้างล่าง เฮ้ยได้นะได้เลยนะ อ่ะต่อไปไปเปิด Naruto กันนะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะน่าจะได้ยินนะน่าจะเข้ากล้องอยู่ เสียงรถแห่ดังมากนะครับเดี๋ยว <laughs> ผมขอให้รถแห่มันผ่านไปก่อนนะครับ ตอนนี้มันอยู่น่าจะอยู่หน้าบ้านนะครับเสียงเข้ามาในห้องนี้ได้อะโคตรดัง <laughs> ตอนนี้แบบหมู่บ้านเขาจัดงานกันเดี๋ยวดูอย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยว Naruto มาเทียบ เบสโคตรเบสกระเทือนมาถึงในห้อง โอเคฮะเสียงซาลงแล้วนะฮะรถไปไกลแล้ว <laughs> แต่ยังมีเสียงอยู่นะแต่ว่าในวิดีโอ ในมือถือผมน่าจะตัดเสียงไปแล้วล่ะนะครับผมโอเคมาตัวสุดท้ายครับ Naruto Combination Battle นะครับหน้าจริงจังเท่มากผมชอบมากเลยผมเห็นงานนี้ครั้งแรกคือแบบ เห็นของจริงอ่ะชอบมากเลยนะครับกล่องไม่ต่างอะไรจากซาสึเกะเลยนะ นี่คือด้านข้างนะครับ เนี่ยเท่จัดนะครับด้านบนเหมือนซาสึเกะเป๊ะๆนะครับด้านล่างก็เหมือนกันเช่นกัน มา unbox กันนะครับตื่นเต้นมากๆเลยเปิดกล่องครั้งแรกมาฮะเลยฮะคำแรกเลยนะครับ เหมือนเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่แกะกล่องรีวิวนะครับถุงแยกนะ ถุงแยกเฉยเลยนะครับตอนแรกนึกว่าเฮ้ยมันขาดหรือเปล่าวะเปล่าไม่ได้ขาดนะถุงมันแยกนะครับแล้วก็ดูลูกบอล <laughs> เดี๋ยวแกะมาให้ดูชัดๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดกับเอฟเฟกต์ตรงนี้แล้วก็ไปติดกับฐานนะครับโอเคมาแกะจากถุงกันมาครับแกะออกมาแล้วนะครับผมก็เอฟเฟกต์จะแยกออกมาเป็น3ชิ้นนะครับมาดูตัว Naruto กันก่อนนะส่วนเอฟเฟกต์ตรงนั้นสวยมากนะแต่น่าจะคล้ายๆของซาสึเกะนะครับผมคล้ายๆของซาสึเกะมาดูตัว Naruto ดูดิ โอ้ยหน้าจริงจังแล้วแบบหน้าคมจัดเข้มจัดนะครับ แล้วมือคือแบบนี่เป็นไง แต่ตัวเบามากเลยนะตัว Naruto คือเบามากนะครับตัวเล็กมากๆนะครับถ้าเทียบกับงานของ Effectreme นะCombination เล็กกว่าเยอะเหมือนซาสึเกะนั่นแหละนะครับตรงนี้ขยับได้เหมือนกันนะตรงนี้ขยับได้นะครับ ก็ สี Naruto ตัวเนี้ยจะ drop กว่าตัว Effectreme นะให้ดูง่ายๆเลยเห็นไหม สีมันออกแนวออกน้ำตาลมากกว่าตรงนั้นออกส้มจี๊ดเลยนะครับผมส้มแป๊ดเลย นะครับนี่ฮะแล้วก็บังคับติดฐานนะครับอันนี้แน่นอน <laughs> มันต้องติดฐานอยู่แล้วนะครับตรงนี้ส่วนลาเซนกันตรงนี้กลมบล็อกกลมดิกนะครับกลมดิกดิกเลย เดี๋ยวไปประกอบกับตัวเอฟเฟกต์ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูรายละเอียดก่อน detail นะครับ สีเสือทำออกมาโอเคนะฮะ สุดยอด โอ้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์หนักมากครับตัวนี้ใช้เวลาต่อโคตรนานเพราะหาจุดต่อไม่เจอนะครับ เอฟเฟกต์เนี่ยมันไม่ได้ต่อกับ ตัวลูกแก้วตัวกระสุนวงจักรนะ มันต่อกับตัวนะครับนี่ต่อกับขานะครับขานี้ยังเห็นอยู่นะครับแล้วก็ ด้านหลังตรงนี้นะครับที่ต่อไปส่วนขาต่อกับฐานตรงนี้นะ แล้วก็มีอีกเท้าก็คือต่อตรงนี้นะครับตัวก็จะได้ละทีนี้อีกอันนึงคือหาไม่เจอหานานมากๆนะครับก็คือไอ้ส่วนที่มันยาวๆเนี่ยมันลงมาข้างล่างนี้ มันต่อตรงนี้ไว้ทุกคน ต่อตรงนี้หานานมากมองไม่เห็นรูนะครับเนี่ยต่อลงไป Effect Part ต่อตรงนี้เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้ คือแบบเท่มาก เนียนกริบนะครับโอ้ตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่า <laughs> แม่งคือรอยต่อนะเนี่ยตรงเนี้ย นะครับต่อกับ Effect Part คือเท่มากนี่เลย นะครับ เดี๋ยวไปวางยืนเทียบกับ Naruto ตัวนั้น ตัว Effectreme เนี่ยไปวางเลยดีกว่าโชะ โป๊ะ ตรงนี้โอเค ได้ละ ถ้าพอๆกันแต่ สุดยอดนี่เลยเป็นไง เป็นไง มาดู หน้า Naruto นี่หน้ายิ้มกับหน้าแบบจริงจัง หน้าจริงจัง ถือว่าสวยคนละแบบนะอันนี้เอฟเฟกต์ใหญ่กว่าเยอะนะครับข้างบนนะสมเป็น Effectreme นะ แต่พูดถึงอ่ะผมชอบถ้าให้ผมตัดสินใจนะผมชอบนี่งานของ Combination ชอบมากๆโดยเฉพาะฐานกับ หน้าตาที่เป็นจริงจังของเขานะครับต่อให้ตัวเล็กกว่าก็ตามถ้ามาชนกันจริงๆแล้วอ่ะ งานนี้สวยกว่าเยอะงานตัวเล็กนะครับแต่ว่าถ้าความคุ้มค่านะครับดูเอฟเฟกต์ ของ Effectreme เนี่ยโคตรใหญ่นะครับถ้าใครมีพื้นที่เก็บคู่เลยก็ได้นะครับเก็บคู่เลยก็ได้ใครมีพื้นที่น้อยหน่อยแนะนำเลยครับ Combination นะ นะครับเดี๋ยวไปไว้ตู้ให้ดูนะครับผมโอเค ก็คอมเมนต์กันมาด้วยว่าชอบงานไหนมากกว่ากันนะครับผม หรือว่าจะเก็บคู่เลยนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูป insert เข้าไปนะครับผม ในท้ายคลิปนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆนะครับฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยถ้าคุณชอบงานนี้นะครับคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ